สวัสดีชาวเกมเมอร์บนจักรวาลใบนี้ทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกายและก็เข้าสู่ช่วงข่าวสารวงการเกม วันนี้ผมจะมารีวิวเกม Mecharashi ก็คือเกมแนวกลยุทธ์แนว Turn-based ในทีม mecha หุ่นรบอะไรแบบนั้นนะครับ ผู้พัฒนา Blackjack Studio gameplay ก็จะมีระบบการต่อสู้แบบทำลายชิ้นส่วนต่างๆ แต่ละชิ้นอย่างเช่น แขนขาลำตัว ถ้าเรายิงแขนอาวุธก็จะตกอะไรแบบนั้นเลยนะครับ แล้วพอไม่มีอาวุธมันจะเอาตัวกระแทกเรา แต่นั่นก็ทำให้เราสามารถหลบได้ง่ายๆนั่นเอง หรือ damage ตกไปเยอะเลย เกมนี้จะมีกาชาทั้งพลขับ และก็กาชาของหุ่นรบนะครับ หรือในเกมจะเรียกว่า mecha นั่นแหละคุณผู้ชม ผู้เล่นก็สามารถประกอบชิ้นส่วนของ mecha อาวุธ และเลือกพลขับได้อย่างอิสระ ปัจจุบันมาเปิดเซิร์ฟนี้ก็มีภาษาไทยให้ด้วยนะ มีทั้งแบบใน Steam ให้โหลด แล้วก็ในเว็บ ซึ่งผมไม่ได้สปอนเซอร์อะไรนะ แค่มารีวิวเฉยๆสำหรับระบบต่างๆ มาดูได้เลยครับ มีอะไรบ้าง แล้วก็จะเป็นการต่อสู้ศูนย์ปฏิบัติการนั่นเองครับ จะมีภารกิจแบบเนื้อเรื่องหลักที่เล่นไปเรื่อยๆนะครับ ปลดล็อกอะไรต่างๆ แล้วก็ภารกิจขยายพวกนี้หาของหาโลอะไรพวกนี้ด้วยนะคุณผู้ชม ได้อาวุธเนี่ย เนี่ยมาสู้กับพวกบอสพวกนี้ แล้วก็การฝึกพิเศษเป้าหมายเรียนรู้ skill ของการต่อสู้ ได้ทองเอ้ยได้เพชร นี่ครับหน้าการต่อสู้มันก็จะเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ผมทำไปแล้วสำเร็จแล้ว อันนี้ก็อันต่อไปเนาะ quest chapter หนึ่งจริงๆ chapter แรกๆมันจะมาคับตัวอยู่แล้วนะครับ จะเป็นตัวเอกกับเพื่อนตัวเอกทั้งหลายอะเปลี่ยนออกไม่ได้ แต่พอไป chapter หลังๆมันจะสามารถเปลี่ยนตัวที่เรามีเข้าไปเล่นได้เลยนะคุณผู้ชมเนื้อเรื่องถ้าใครชอบก็สามารถเข้าไปอ่านได้เลยนะครับ กลับมาอ่านซ้ำได้ด้วยนะค่อนข้างดีเหมือนกันนะในเรื่องเกมนี้ มาดู gameplay การต่อสู้นะครับ ส่วนข้างบนนี้ก็จะมีอัตโนมัติได้ด้วยนะ ถ้าเล่นไปเรื่อยๆ มันจะเปิดนะครับ แล้วก็เนี่ยเพิ่มความเร็วได้เหมือนเดิมเลย วิธีเล่นถ้าเราไม่อยากจะเดินนะ เนี่ยมันจะมีช่องให้เราเดินอยู่แล้วนะ แล้วก็กดที่ตัวมัน แล้วก็กดที่การโจมตีได้เลยนะครับ เนี่ยมีโจมตีปกติใช้ หนึ่ง เอ พี แล้วก็การบดแขนใช้ สอง เอ พี อะไรพวกนี้ด้วยนะคุณผู้ชม แล้วมันจะมีเนี่ยกระพริบแบบนี้คือถ้าไปยิงตรงแขนมันจะดีที่สุดนะครับ ตรงขาก็ยิงได้แหละ แต่ตรงแขนมันจะแรงกว่าอยู่แล้วแบบแขนหลุดแขนหักได้ ส่วนแบบการยิงแขนอะไรพวกเนี้ยเราต้องให้สายนี้มายิงนะครับเนี่ยเนี่ยสายที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้นะครับเป็นเหมือน sniper นั่นแหละคุณผู้ชม ถ้าจะยิงอะไรก็กดที่ตัวมันได้เลย แล้วก็นี่ยิงแม่นยำปุ๊บกดปุ๊บปุ่มโจมตีมันก็จะเป็นการเล็งมาที่แขนลำตัวแล้วก็เนี้ยมันจะมีบอกนะแขนดีอยู่แล้วแล้วก็ยิงให้แขนมันหักไม่ให้มันถืออาวุธเลยปื๊บ
Got eyes on the target.
ยิงไปโอ้โห
Things are looking dicey.
เดี๋ยวแขนหักข้างหนึ่งมันเปลี่ยนมาข้างนี้ ส่วนตัวนี้เราก็ถ้าเป็นสายประชิดแล้วก็วิ่งเข้าไปแล้วก็อัดไปเลย อันนี้ไม่ได้ยิงนะเมื่อกี้ อันนี้เป็นสายฮิวนี่ครับผมก็เราสามารถเข้ามาฮิวใกล้ๆได้นะ นี่แล้วก็กดที่ตรงนี้นะครับ เอ พี แล้วก็กดที่หุ่นยืนยันฮิวเรียบร้อย จบ เออโอเคเรียบร้อยไปแล้วหนึ่งตัวโอ้โหมันเข้ามา <laughs> เรายิงโคตรแรง จึ๊บเนี่ยมันยิงมันยิงกลับได้ด้วยนะตัวเราอะเราไม่ได้แบบบังคับเลยนะครับเราสามารถกด
Aim for the armed parts.
auto ได้ก็จริงนะกด auto มันเร็วแต่บางด่านเราต้องเล่นเองนะครับอันนี้จึ๊บอยากตีปกติใช่ไหมยิงเรียบร้อย
Aim for the body.
นี่ก็โอ้อันนี้ เอ พี หมดก็ต้องตีปกติไป
I need a fix, pronto.
แค่นี้ก็ระเบิดแล้ว นี่เราก็ฮิวต่อด้วยกันเพราะเลือดเราน้อย ฮิว
I'm on my way.
ถ้าสมมุติเราแขนหักแล้วเราฮิวกลับมาแขนมันก็กลับมาด้วยนะครับแต่ส่วนใหญ่ฝั่งมันมันยังไม่มีสายฮิวไง
Tactical weapon loaded.
นี่ยิงไกลยิงไกลคือเรากดที่ตัวมันเราก็จะมาหาจุดที่เรายิงได้นะครับตอนนี้ผมยังไม่มียิงไกลไงก็เลยต้องอย่างนี้ไปก่อนจืบ
I need a fix, pronto.
เรียบร้อยแล้ว ตัวพวกนี้มันสามารถยิงได้ด้วยนะโคตรแรงนะบอกเลยนี่แล้วอย่าเผลอไปกด standby นะครับก็คือหยุด turn นั้นไปเลยนะข้ามผ่านนะแต่มันมีแจ้งเตือนอยู่เนาะก็กดที่ตัวมันปุ๊บกดที่ปุ่มโจมตีจื้อเรียบร้อย แรงนะสายฮิวกับสายแบบสายโล่อะ
That was too close.
โอ้โหมีแอนิเมชันแบบนี้จืบหนึ่ง
Marcus?
มาช่วยครับมีตัวใหม่ๆมาให้เราเลือกด้วยนะมีตัวแจกฟรีตัวแจกฟรีนี่มีครบทีมอยู่แล้วนะคุณผู้ชม
No time for chit-chat.
มันจะมีอีกตัวหนึ่งที่ใส่ได้โอเคแค่นี้ก็จบแล้วเนาะอันนี้ก็คือ เริ่มต้น มาดูหน้า interface ทั้งหมดนะครับอันแรกฝั่งซ้ายมือเราข้างในก็เป็นรูปที่เราเปลี่ยนได้นะครับผมเป็นชื่อได้ด้วยแต่ต้องเสียเพชรนะข้างบนก็ตรงตามชื่อเลยนะครับศูนย์บริการลูกค้าแล้วก็ใส่โค้ดที่ช่องนี้นั่นเองเนาะนี่แล้วก็เป็นจดหมายกับการตั้งค่านะครับส่วนตรงนี้ภารกิจพิเศษขึ้นเกาะเราไปทำ quest แล้วก็ไปเนี่ยไปทำตามเงื่อนไขของเขาเราก็จะได้รางวัลมามากมายนะครับอันนี้ก็เป็นเช็คอินเจ็ดวันเราก็มารับกันก็ได้นี่ระดับ rank S ด้วยนะคุณผู้ชมพลขับส่วนศูนย์กิจกรรมนี้ก็คือนี่ครับแบบสอบถามได้ของรางวัลรางวัลทดสอบอะไรมากมายอะไรพวกนี้แล้วก็การผูกอีเมลต่างๆที่รับของตามปกติเนาะส่วนนี้ก็เล่นเนื้อเรื่องไปเรื่อยๆนะครับปลดด่านก็จะได้กาชามาให้เรากดนั่นเองเนาะมีพวกเติมเงินอะไรต่างๆแต่ตอนทดสอบเรายังเติมไม่ได้นะครับมาดูทางฝั่งขวามือกันบ้างนะคุณผู้ชมอันแรกก็คือเมชาก็คือหุ่นรบพวกนี้นั่นแหละครับเมชาจะมีสามประเภทด้วยกันครับมีน้ำหนักค่อนข้างเบาแล้วก็ปานกลางแล้วก็หนักนะครับเกาะหนักซึ่งไอ้สามประเภทนี้จะมีพลขับที่เหมาะกับประเภทนั้นๆด้วยนะครับเราต้องดูนะว่าพลขับไหนเหมาะกับประเภทเมชาที่เบากลางหรือหนักอย่างเช่นตัวแจกฟรีเซเว่นเนี่ยที่ login แล้วได้มาใช่ไหมเราก็จะมีบอกตรงนี้เลยนะครับเขาต้องการระดับปานกลางนะส่วนนี้ก็เป็นภาพรวมแล้วก็ตัวพลขับเองมันมีอีกหน้าหนึ่งที่เข้าหน้าพลขับได้เหมือนกันนะครับแต่หน้านี้ก็เข้าได้นะเดี๋ยวมาดูส่วนอันนี้กันแล้วกันเนาะจะมีการจัดเตรียมเมชากับทาสีนะครับมาดูทาสีกันก่อนเราสามารถทาสีได้ทุกส่วนของร่างกายเลยทีเดียวนี่ไงจืบแล้วก็ทาเหมือนจะทาฟรีด้วยนะคุณผู้ชมแต่บางอันมันก็ต้องไปได้รับอะไรมันก่อนนะกลางตัวทั้งตัว หรือลำตัวแขนซ้าย แขนขวาขาจะเอาสีอะไรก็ตามใจชอบเลย แล้วก็มีตาสัญลักษณ์อะไรพวกนี้ด้วยนะครับ ส่วนต่อมาเป็นการจัดเตรียม mecha หาชิ้นส่วนต่างๆมาใส่ให้ตรงกับพลขับนั่นเองครับ จริงๆมันมีสิ่งที่เรียกว่า mecha ประจำตัวนะ เหมือนอาวุธประจำตัวอะไรพวกเนี้ย พอเราไปใส่อันอื่นเนี่ยความสามารถมันก็ยังไม่ได้ปลดนะคุณผู้ชมแบบนี้เลย แต่เราก็ต้องเลือกระดับด้วยนะ ประเภทเนี่ยประเภทกลางใช่ไหมก็ต้องมาเลือกแบบระดับกลางอะไรพวกเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นความสามารถของเกราะนั่นเองเนาะเพิ่มเลเวลไปเรื่อยๆ ก็คือเอาของซ้ำมาอัปเกรดขึ้นไปได้เรื่อยๆนะครับ มาดูส่วนอาวุธก็จะมีน้ำหนักตรงนี้ด้วยนะ ให้เราเลือกใส่อาวุธได้เลย แล้วก็คอยดูน้ำหนักว่ามันใส่ได้หรือเปล่า อย่างน้องคนนี้ก็เป็นสายฮิวนะครับ เดี๋ยวไปบอกอีกทีนะว่ามีสายอะไรบ้าง ก็สายฮิวก็ใส่อะไรได้บ้างก็ประมาณนี้อยู่แล้วเนาะ ตัวหุ่นบางตัวที่น้ำหนักเกินก็จะใส่พวกไหล่ขวาไหล่ซ้ายไม่ได้เท่าไหร่นะครับ มันก็จะมีหุ่นบางตัวที่บอกอยู่นะว่าเหมาะกับการใส่อะไรนะครับ อย่างเช่นคนนี้ก็จะใส่แบบนี้เลยนะคุณผู้ชม มีไหล่ซ้ายไหล่ขวาให้ด้วยเนี่ยแบบนี้ตอนช่วงเกมยังไม่เข้าผมขอรีวิวแบบนี้ไปก่อนแล้วกันเนาะ ยังมีอะไรละเอียดอีกเยอะตอนเกมเข้านะครับ ก็คือพวกอุปกรณ์พวกนี้ก็อัปเกรดได้ถ้าได้ของซ้ำมาเนี่ยมันก็จะได้เป็นยศอะไรพวกนี้เพิ่มด้วยนะ แล้วก็ความสามารถเพิ่ม มันอัปเกรดได้ทุกชิ้นเลยนะครับ เหมือน artifact ใน Genshin เลยนะคุณผู้ชม แต่ละชิ้นส่วนมันก็มีความสามารถของมันอยู่แล้วนะ เราก็เอามาติดตั้งให้มันเหมาะกับตัวผู้ขับนะครับ อย่างชิ้นเนี้ยเป็นประจำตัวของน้องอยู่แล้วใช่ไหมก็จะเป็นเกี่ยวกับการซ่อมแซมอะไรพวกนี้นะครับ เพราะน้องเป็นสายฮิว โอเค เรื่องความสามารถก็มีเท่านี้ก่อนละกันเนาะ อาชีพของพลขับจะมีทั้ง หก อาชีพนะครับ ก็คือนักสู้ไอ้พวกระยะประชิดเนี่ย สัญลักษณ์เราก็จำเอาไว้ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชม แล้วก็พลจู่โจมเนาะ พลซุ่มยิงก็จะเล็งเล็งยิงได้นะ เล็งยิงแบบส่วนต่างๆได้ แล้วก็นักวางกลยุทธ์นะครับ ถัดมาก็เป็นผู้พิทักษ์หรือสายแท้งของเรานั่นเองนะครับ รับ damage แทนเพื่อนได้อะไรพวกนี้ แล้วก็ช่างกลก็คือสายฮิวซ่อมแซมเพื่อนในสนามได้ อันเนี้ยคือจำเป็นเลยนะคุณผู้ชมสองสายเนี้ยในการจัดทีมแต่ละทีมก็จะมีพวกนักสู้พลซุ่มยิงอะไรพวกนี้ แล้วก็จะมีพวกผู้พิทักษ์กับช่างกลไปด้วยนะครับ ช่างกลน่ะคือจำเป็นนะ แต่ผู้พิทักษ์เนี่ยจะเอาไปหรือไม่ก็ได้นะคุณผู้ชมในบางสถานการณ์นะครับ ไปดูตัวพลขับกันได้เลย การพัฒนาตัวละครก็จะมีประมาณอย่างนี้นะครับ กดเข้าไปดูได้ คือเราก็สามารถเพิ่มเลเวลพลขับ เพื่อเพิ่มความสามารถได้ด้วยนะครับ นี่ตัวแจกฟรี
Gadgets just dropped in the repair catalog.
ตึ๊บ ไอเลเวลเนี่ย คือต้องไปเล่นเนื้อเรื่องหลักในการปลดล็อกนะครับ ตรงเนี้ยมันจะมีใบอนุญาตให้ปลดล็อก เพิ่มระบบต่างๆ ไปได้เรื่อยๆนะครับ คือเกมก็จะเป็นประมาณว่าอัปเกรดตัวพลขับ อัปเกรดหุ่น แล้วก็ผ่านเนื้อเรื่องหลักไปเรื่อยๆ มีการฟาร์มของคล้ายๆเกมอื่นๆอะไรประมาณนั้นเลย ส่วนตรงนี้จะเป็นพรสวรรค์นะครับ คือเราสามารถมาเพิ่มตรงนี้ได้นะ คอมพิวเตอร์ชีวภาพเนี่ย เพิ่มอัปเกรดไปได้เรื่อยๆ ของอัพก็เจอประมาณนี้เนาะ เนี่ยลง quest ตามที่เขาบอกได้เลยนะครับ ส่วนการขับเคลื่อนปราสาทนี่ก็เหมือนกันนะ ก็จะมีแบบถ้าไปเปิดใช้งานก็จะเข้าไปในหน้านั้นแล้วแหละนะครับ มันก็จะชี้ให้เห็นว่านี่ไง เปิดความสามารถไปเรื่อยๆนั่นแหละคุณผู้ชมเนี่ยกดปึ๊บมันก็จะชี้มาคือเรายังไม่ถึงนะครับเราถึงแค่นี้เอง ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกลุ่มดาวใน Genshin ครับได้ตัวซ้ำมาก็มาเปิดความสามารถเพิ่มนั่นเองมีศูนย์ถึงห้านะครับการอัพตัวก็จะมีประมาณแค่นี้เลยนะครับส่วนฝั่งนี้ก็ตั้งให้เป็นสมาชิกทีมหลักได้นะเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีเรื่องโปรไฟล์ให้เราเข้ามาอ่านเนื้อเรื่องกันด้วยนะแล้วก็มีเสียงสกายเน็ตนี่ครับสารบัญพลขับนั่นเอง จึ๊บเปิดเนื้อเรื่องสุดท้ายก็เป็นเมชานั่นแหละครับให้เข้าเมชาของตัวเองส่วนต่อมาจะเป็นกาชาของเมชาแล้วก็กาชารับสมัครพลขับนั่นเองนะครับตรงรับสมัครนี่จะเป็นพลขับนะคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะเป็นของมือใหม่อยู่แล้วเนาะแล้วก็ของพิเศษเนี่ยตู้พิเศษอันนี้ก็จะเป็น top meta อยู่แล้วนะครับที่เริ่มเกมจะได้ให้เราสุ่มนะหงแต่เจ๊คนนี้ก็โหดมากนะคุณผู้ชมมีแอนิเมชันการยิงที่โคตรโหดคัดสรรนี่ก็จะเหมือนกับพวกตู้ถาวรอะไรพวกนี้นะแต่ในตู้นี้มีหลุด rate นะครับพวกตู้กิจกรรมเปิดภายในหนึ่งถึงหกสิบ roll จะได้หนึ่งทองแล้วก็มีโอกาสหลุด rate หรือไม่ได้หน้าตู้ก็คือ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสหลุด rate หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหลุดต้องเปิดไปอีกหนึ่งถึงหกสิบ roll นั่นเองก็คือรวมๆแล้วถ้าดวงไม่ดีก็หนึ่งร้อยยี่สิบ roll ในการได้หน้าตู้แล้วตอนเริ่มมาเขายังไม่มีอะไรเลยนี่ลองกดไปนี่เป็นแอนิเมชันเปิดตู้นะครับผมเปิดไปบ้างแล้วนะคุณผู้ชมโอ้โหเป็นดาวเทียมโอ้โหไม่ได้สักตัวเลย ไม่ได้ทองสักตัวข้ามไป นี่ครับผมก็เหลือสามสิบเก้าครั้งละถึงจะได้ทองนะแต่ถ้ามันหลุด rate ก็คงไม่ได้หน้าตู้เนาะ ตู้หุ่นยนต์ก็จะมีตู้พวกตู้ rate ก็เนี่ยของอันนี้ของโรซ่านะคุณผู้ชมเป็นตู้ประจำของโรซ่าแล้วก็อันนี้ประจำของหงนั่นเองนะส่วนมือใหม่โอกาสได้หน้าตู้อะไรพวกนี้นะครับของดีก็จะประมาณนี้อยู่แล้วเนาะนี่ อันนี้เอาไปใส่ให้ตัวหลักตัวพระเอกของเราอะแต่ผมกดไปยี่สิบ roll มันยังไม่ได้ S เลยเนี่ยมันขั้นต่ำหนึ่งถึงสามสิบ roll อะไรพวกนี้เนาะก็จะได้ S ส่วนตู้นี้ไม่ต้องไปสนใจมันก็ได้นะเนี่ยแต่ถ้าของหาของร้านค้ายังไม่เปิดด้วยคือ rate กาชามันอาจจะงงนิดนึงนะพวกกาชาพวกของหน้าตู้เนี่ยสิบ roll แรกคล้ายๆ Genshin นั่นแหละครับก็จะได้ A อยู่แล้วเนาะสิบ roll มีโอกาสได้ A หนึ่งตัวแล้วทุกหนึ่ง roll มันก็มีโอกาสได้ S อยู่แล้วแต่ rate มันก็จะได้ประมาณนี้นะครับ S rank หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ A สิบสอง B แปดสิบหกจุดห้า เหมือนเขาจะบอกว่าถ้ากดไปเรื่อยๆจนแบบสามสิบแปดชิ้นยังไม่ได้ S ความน่าจะเป็นในการได้รับชิ้นส่วน S สำหรับการซื้อครั้งต่อไปจะเพิ่มขึ้นด้วยเพิ่ม rate ขึ้นเรื่อยๆนะครับก็มันก็เพิ่ม rate ขึ้นอยู่แล้วเนาะแล้ว rank S ครั้งแรกก็คือ rate อยู่หนึ่งถึงเก้าสิบ roll นะครับในการได้รับ rank S แต่ถ้าหลุด rate ก็คือ roll มันจะเพิ่มจากเก้าสิบเป็นหนึ่งร้อย อยยี่สิบ แล้วมันก็บอกว่าหลังจากนั้นจะคงที่ที่ สิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบ roll นะครับ ถ้าเราดวงเกลือมากสุด สองร้อยสิบ roll ถึงจะได้หน้าตู้ แล้ว roll มันรวมกันด้วยนะครับ หุ่นของโรซ่าใช่ไหมมันก็จะรวมของหุ่นของหงด้วยนะคุณผู้ชม rate มันนะรับสมัครมือใหม่นี้ก็คือรีได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชม คือหาตัวที่ต้องการนั่นแหละครับ ตัวนี้ก็โหดมากนะ แล้วตัวนี้สายฮิวแล้วเรามีแจกอยู่แล้ว เราไม่ต้องกดสายฮิวก็ได้นะครับไอ้พวกข้างล่างนี่ก็เป็นข้อมูลทั่วไปแล้วเนาะ Skynet ก็เป็นข้อมูลพวกหุ่นรบ พวก mecha พวกพลขับ อะไรพวกนี้ที่เรามี แล้วก็พวกศัตรูร้ายแรงต่างๆ บอส ดูบอสแม่งอย่างสวยเลย เวิร์กช็อปก็จะเป็นพวกผลิตโมดูลทั้งหลายนะครับ ผลิตอัปเกรดคุณภาพอะไรพวกนี้เราก็ไปอัพในหน้านั้นอยู่แล้วเนาะ อันนี้ไม่ต้องเข้ามาก็ได้ ในหน้า mecha นี่ก็มีให้อัปเกรดเหมือนกันนะ พวกรีไซเคิลนี่ก็อย่าเพิ่งเข้าไปดูมันแล้วกันเนาะ ก็รีของนั่นแหละ ไอของที่ไม่ได้ใช้มาเปลี่ยนเป็นเงิน ต่อไปก็เป็นการซื้อขายอันนี้เราก็ถ้าไม่ใช่สายเติมก็ไม่ต้องเข้ามาดูหรอกครับคลังสินค้าก็คือของที่เราได้มานะครับ มากดใช้กดอะไรก็ได้เนาะ ส่วนตรงนี้ผมก็ยังไม่ได้ปลดนะครับเนี่ยต้องไปเล่นเนื้อเรื่องมันบังคับเล่นเนื้อเรื่อง จริง ๆ มันก็คือการเล่นเนื้อเรื่องแล้วก็เปิดระบบต่างๆไปเรื่อยๆนั่นแหละคุณผู้ชม แล้วก็มีของรางวัลมากมายที่ให้ด้วย โอเคสำหรับวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะสำหรับการรีวิว เกม Mecharashi นี่ก็รอเปิดได้เลยครับ ตอนนี้ทดสอบก็น่าจะหมดแล้วเนาะ ผมก็มาทดสอบวันสุดท้ายพอดีด้วย ตั้งแต่วันแรกนั่นแหละครับ มันหมดวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนะครับ เดี๋ยวเรารอเปิดจริงเลยแล้วกันเนาะ ในการตั้งค่าก็มีพวกภาษาในเกมภาษาไทย แล้วก็ภาษาพูดก็เป็นอังกฤษล้วนเลยนะ อย่างอื่นก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ตั้งค่าภาพ ตั้งค่าเสียงเนี่ยผมปิดเพลงมันนะครับ โอเคก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย